เกย์ Kings
ว้าวพร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมสู้ไม่สู้ไม่สู้กลับไม่กลับกลับไอ้เหี้ยมีเรื่อง
ผมชอบกินหมี่หยก
มีเรื่องไม่ใช่มีเหลืองไอ้จัด
พวกมึงพร้อมกันยังวะ
กูพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
งั้นก็ลุยสิวะ
ลุย
เกย์ Kings
ตีกันอีกแล้วอ่ะนี่อะไรกันเนี่ยฮะยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ นั่งลง เอาคุณตำรวจจะนั่งทำไมล่ะครับยืนขึ้นไม่เกี่ยวกัน
ยืนที่ไม่เกี่ยวกัน
เออผมบอกกับคุณไว้ก่อนนะอย่าสร้างเรื่องนะคราวหน้าผมขอเตือนคุณนะ มึงจะลนลานทำไมเนี่ย
แสดงเพิ่งเติมมานะครับเนี่ย
เงียบปาก ผมขอเตือนคุณอย่าเล่นกับระบบ
เกย์ Kings
ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง
ก็ดีอะครับพ่อก็สนุกดีนะครับ
ดีแล้วตั้งใจเรียนให้ดี
โอ้ยโสมกูเกือบตายพ่อโผล่มาพอดีอะ
กินเร็วๆลูกแม่รอ
ได้ค่ะจะตามไป ได้ครับพอดีคุยกับเพื่อนแป๊บนึงครับ
เออเออ
ครับครับอีโสมจะพ่อหรือกูตายแน่ๆเลยอะ
ทิน ให้พ่อปิดประตูก่อนได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เกย์ Kings
จะเบื่อเบื่อไม่มีส้มก็เอาผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสดอีกแล้วเหรอเจ๊
อร่อยอะเซ่
จำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม
ครั้งที่แล้วอะผมสั่งผัดไทยกุ้งสด
เออ
แต่เจ๊เอามาเสิร์ฟอะมีแต่ผัดไทยกุ้งสุก ไม่เห็นมีสดสักตัวเลย
มีกุ้งสุกแล้วถ้าเอากุ้งดิบๆมามึงแดกได้ไหม
อย่าโมโหดิเจ๊ เวลาเจ๊โมโหอะเดี๋ยวก็อ้วนอ้วนแล้วก็ไม่สวยไอ้เจ๊
กูเครียดขนาดไหนกูก็ไม่อ้วนเพราะกูอ้วนก่อนเครียดแล้ว
เกย์ Kings
แล้วอย่างเพื่อนผมเนี่ยจะสักอะไรให้มัน
พี่แนะนำเลยดีกว่าฉายเหนียวนี่อาจารย์นี่สุดยอดเลยของมีคมทุกอย่างทำอะไรอาจารย์ไม่ได้เลย
แล้วแต่ว่าเพื่อนเองต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นมังกรพันลักพยัคฆ์กระหายเหยื่อเสือเข้าถ้ำลิงอุ้มแตงกวางเหลียวหลังหรือจะเป็นหนุมานขย่มต่อ
อาจารย์ครับอันนั้นมันลายสักหรือว่าท่าครับผม
เกย์ Kings
มึงเนี่ยอามเหมือนไอ้แจ๊ดน้องกูเลยนะไอ้นั่นน่ะอามกูแบบมึงเลย
พี่แจ๊ดนี่น้องพี่แท้ๆเลยปะ
น้องแท้ๆเลย
แต่พี่แจ๊ดนี่เขาดังมากเลยนะ
เออมันดังกูรู้
พี่ไม่ไปเกาะพี่แจ๊ดดังสักหน่อยอ่ะ
อ้าวมึงไม่รู้เหรอทุกวันนี้เขาก็เกาะอยู่
เอ้า
เกาะเป็นเห็บเลย
พี่เกาะเป็นเห็บเลยและไอ้แจ๊ดมันเป็นหมารวมกันก็เห็บหมาไอ้กัดมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงออกจากมหาลัยไปปะ
เย็นๆนะ
ไอ้แจ๊ดเนี่ยมันไม่มีกูสักคนแล้วก็ มันเจริญ
เกย์ Kings
ข่าวร้อน คนยืนกลางแดดเหงื่อแตกพักพักข่าวสั้นนายกขึ้นเครื่องบินจบข่าว
มีข่าวอาชญากรรมไหม
ไม่มีนะพ่อ
นั่นไงผัวเมียนั่งอยู่หน้าบ้านเมียอ่านข่าวให้ผัวฟังผัวทนไม่ไหวลุกขึ้นมาเอามีดปักอกตายคาเก้าอี้
มีที่ไหนละผัวเมียคู่ไหนละพ่อ
มึงกับกูนี่ไงเวรบ้าหรือเปล่าข่าวสั้นนายกลงจากเครื่องบินข่าวเด็ดเด็ดพริกมันเหนียว
เกย์ Kings
ฉันเป็นเกย์ ตอนอายุสิบเก้า เคยสูตรเตี๋ยวให้กับเพื่อน
สูตรเตี๋ยวก็เสียว พี่อย่าบอกนะว่าพี่เคยเซ็ตยอใส่ไข่
สี่ห่อ เธอจำได้ไหม ที่เราเข้าห้องหอกันวันแรกอ่ะ ฉันก็ได้เธอแบบทุลักทุเล เข้ากันเกือบไม่ได้แต่เขาพยายามเข้าให้ได้เข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของเธอไง
เกย์ Kings
ตอนเนี้ยดุยังกับหมา
ทำไมต้องดุอย่างกับหมาด้วยวะ พูดไปเรื่อย ดุอย่างเสือดุอย่างจระเข้ก็ได้นี่อะไรอ่ะไปดุเหมือนหมาแม่พูดถึงหมาแล้วหิวเลยอยากกินอะไรเหลืองๆ
เอ้าเราก็ไม่บอกเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำไปเอามาให้กินนะพ่อนะ
ฉันพูดถึงทุเรียน
ก็ทุเรียนไง
เออ
แม่เก็บไว้ในห้องน้ำกลัวกลิ่นมันออก
อ้าวที่มึงไปปนกันมั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูก็หยิบพลูผิด
เกย์ Kings